ประวัติครูประถมภักดี เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสาม หมู่ที่ สาม บ้านตะแบก ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรคนที่สองจากแปดคนของคุณพ่อคล่อง และคุณแม่พูน ภักดี ปัจจุบันสมรสกับนางแขไขภักดี ที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหก หมู่ที่ สาม บ้านหนองเสม็ด ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบ้านตะแบก ตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ เจ็ด ที่โรงเรียนประโคนชัย ประถมศึกษาตอนปลาย ปัจจุบันคือโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม โปรแกรมภาษาคณิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย รุ่นที่หนึ่ง วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ สถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านปราสาท ตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนางรองพิทยาคม รวมอายุราชการปกติ สามสิบห้า ปี เก้า เดือน และอายุราชการทวีคูณ เจ็ด ปี รวมเป็น สี่สิบสอง ปี เก้า เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลดีเด่น ประเภทครูสอนภาษาต่างประเทศดีเด่น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นครูผู้สอนนักเรียนในการแข่งขัน Multi Skill Competition ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สอนที่มีผลงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครูดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรพรรดิมาลา คติประจำใจ จงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ ประวัติครูประเทืองจันทร์สว่าง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านหนองรี ถนนจันเทพ ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บิดาชื่อ นายผง จันทร์สว่าง มารดาชื่อ นางอุทัย จันทร์สว่าง ประวัติด้านการศึกษาและการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านนางรอง ยุทธกาศราชวิทยาคาร อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกวิชาภาษาไทย ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ฝึกประสบการณ์การสอนที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ถนนจักรเพชร กรุงเทพมหานคร บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนสตึก อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้ย้ายมาปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนนางรองพิทยาคมจนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี หก เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูดีเด่นอันดับหนึ่ง สาขาภาษาไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จากครุสภา อำเภอนางรอง รางวัลคุณครูดีที่หนูรัก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เนื่องในงานวันไหว้ครู ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รางวัลครูดีเด่น ในงานส่งเสริมและพัฒนาทักษะความสามารถทางวิชาการนักเรียน สาขาภาษาไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรพรรดิมาลา ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สอนที่มีผลงาน ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพครูดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดบุรีรัมย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฝึกสอนนักเรียนเข้าแข่งขันพินิจวรรณคดี มัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก เหรียญทอง อันดับเจ็ด งานมหกรรมความสามารถนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คติประจำใจ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สุขกับทุกงานที่ทำ ประวัติครูอัมพวันเวชศาสตร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่บ้านเลขที่หนึ่ง หมู่ที่หก บ้านเก่า ตำบลชำนิ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บิดาชื่อคุณพ่อดัด ประเจียด มารดาชื่อคุณแม่เลี่ยน ประเจียด สมรสกับนายอโนไทยเวชศาสตร์ มีบุตรด้วยกันสองคน บุตรคนที่หนึ่ง ชื่อนายณภัทรเวชศาสตร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนสามัคคีพิทยาคม อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ และกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม บุตรคนที่สอง ชื่อนายสุพนัท เวชศาสตร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันกำลังสอบเพื่อเข้ารับราชการ ประวัติการศึกษาและการรับราชการของครูอัมพวันเวชศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านชำนิ ตำบลชำนิ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ ที่วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฝึกประสบการณ์การสอนที่โรงเรียนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม สอบบรรจุรับราชการครูได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงเรียนจตุราชพิทยาคม อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ย้ายมาปฏิบัติการสอนที่โรงเรียนนางรองพิทยาคม อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สี่ เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เข้าร่วมงานชุมนุมยุวกาชาด กลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิก ครั้งที่ สิบ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ จังหวัดชลบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครูดีเด่นที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครู จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา จังหวัดบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบสี่ ณ จังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์บายศรีสู่ขวัญ ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบหก ณ จังหวัดบึงกาฬ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา
คติประจำใจ พอใจในสิ่งที่เป็น
ประวัติครูจารุวรรณ พัวพงษ์ประพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสอง หมู่ สี่ ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบุตรของคุณพ่อเสริม จีนสวัสดิ์ และคุณแม่ชำนาญ จีนสวัสดิ์ สมรสกับนายประสิทธิ์ชัย พัวพงษ์ประพันธ์ มีธิดาด้วยกันสองคน ได้แก่ นางสาวนันนภัส พัวพงษ์ประพันธ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น และนางสาวจินภัส พัวพงษ์ประพันธ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนนางรองสังฆกฤษอนุสรณ์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัย มหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ โรงเรียนลำดวนพิทยาคม ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการที่โรงเรียนนางรองพิทยาคม รวมอายุราชการ ยี่สิบห้า ปี สิบสอง วัน ตลอดระยะเวลาที่ทำการสอนที่โรงเรียนนางรองพิทยาคม คุณครูจารุวรรณได้ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดี สม่ำเสมอ ด้วยความรักและเมตตาต่อศิษย์ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ อุทิศตนให้กับโรงเรียน นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี สามารถร่วมงาน ร่วมกิจกรรมของหน่วยงานอื่นๆ อย่างสม่ำเสมอ คติประจำใจ หลังฝนจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มาในผลงานเพลงซึ้งๆเพราะๆให้เข้ากับช่วงเกษียณอายุราชการในช่วงนี้ค่ะ ผลงานเพลงนี้มีชื่อว่าอำลาชุดสีกากี จะเพราะแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนพาใส่ห้องเรียนตามศาลาเงินเดือนละพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิทยาลัยครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการ เป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน เอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครู อยู่บ้านซื่อๆได้บ่บุนอชีวิตครูไว้ เกษียณ ลา แล้วเด้อคำว่า teacher อาจารย์ แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลา ละเด้อคำว่า teacher อาจารย์ แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอล์กเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู
ขอให้ครูที่จะเกษียณอายุราชการทุกท่านมีความสุขนะคะ
ลา ละเด้อคำว่า teacher อาจารย์ แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี